สวัสดีค่ะ มีทรัพย์ดีๆมาขายนะคะ เป็นเอกสารนสสามกคุดเขียวนะคะ ทุกคน ที่นี่บ้านผากลางนานะคะ ไปอีกสักหน่อยก็เป็นอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะบอกว่าแปลงนี้เป็นที่ดินที่สวยมากๆ แต่ว่าคือเจ้าของเขาเขาปลูกอ้อยไว้นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ คืออ่า เขาพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่นะคะก่อ คือพื้นที่แบบเขายาวไปตามถนนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีรถสัญจรไปมาแบบนี้ นะคะ นี่เลยค่ะ รถผ่านไปผ่านมา จะทำร้านค้าอะไรก็ได้นะคะ นี่เลย มันเป็นหน้ากว้าง ก่อไปตามถนนนะคะ นี่เลย ไปตรงนี้ก็อำเภอน้ำโสมก็ไม่ได้ไกลมาก ตรงข้าม เออเป็นที่ตรงข้ามกับโรงงาน โรงงานที่รับซื้อปาล์มนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ นี่เลยค่ะ ใครที่อยากจะทำเอ่อรีสอร์ททำอะไรเนี่ย ได้หมดเลยนะคะทำร้านอาหารหรือว่าใครจะมีโครงการทำอะไรอื่นๆ เพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าเป็นที่นสสามกนี่เลย ที่สวยมาก ที่สวยมากคือมันก่อตามถนนมันยาวมาตามถนนเนี้ย หายากนะคะ ที่แบบนี้นะคะ นี่เลย แต่ว่ามีมีข้อแม้นิดนึงคุณถ้าคุณนั่นคุณก็จะต้องได้ถมขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่ง สักประมาณ ถ้าจะถมเผื่อถนนก็ ตีไว้สักหนึ่งเมตรแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะต่ำกว่าถนนมานิดนึง แต่ความรกนะมี อันนี้คุณก็ไปดัดแปลงเอาต้นไม้มีแล้วนะคะ เนี่ยไม่ต้องไปปลูกเพิ่มนะคะ ไฟฟ้า ไฟฟ้ามีนะคะ มีไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าน้ำประปายังไม่ถึงนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นถนนเข้าไร่นะคะ นี่เลย ถ้าจะให้ดีถมขึ้นสักหนึ่งเมตรนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ ราคาย่อมเยา <laughs> ประมาณนี้นะคะ คือที่สวยมาก ต้นไม้เรามีพร้อมนะคะ ฝั่งอนนู้น ฝั่งอนนู้นก็จะเป็นอ่ายางพารานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยล้วนๆ นี่เลย มองเห็นถนนตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นถนนเข้าแปลงนะคะ ทุกคน นี่เลยใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ที่นี่บ้านผากลางนาอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดร จะขึ้นต้นไม้ให้ดูก็กระไร <laughs> นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นถนนเข้าไร่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ต้นไม้ใหญ่ นี่ สุดลูกหูลูกตานะคะทุกคนสิบเก้าไร่นะคะนสสามกสิบเก้าไร่เดี๋ยวรายละเอียดลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะใครใครที่กำลังมองหาพื้นที่เปล่านะคะแนะนำเลยนะแปลงนี้ ห่างจากน้ำโสมเท่าไหร่ ป้าอ้วนว่าตีไว้สักห้ากิโล สี่ถึงห้ากิโลได้นะคะ น้ำโสมมีอะไรบ้างมีปั๊มน้ำมันปตทมี CJ มีอ่า บิ๊กซี มีสวนสาธารณะมีที่ออกกำลังกายมีสระว่ายน้ำ มีตลาดนัดตลาดคลองถมตลาดเปิดท้ายแล้วก็ที่นั่นนะมีงานบ่อยมากอย่างเช่นคอนเสิร์ตมาลงอะไรเงี้ยค่ะติดวิกอะนะ เอออย่างเอ่อทางทีมงานใหม่พัชรีพวก เอ่อเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยมาเยอะนะคะทุกคนนี่เลย ความสะดวกสบายนี่มีแท้แน่นอนเลยนะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าก็ขอแนะนำเลยนะคะนสสามกแปลงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมนะทุกคน พอดีว่าเอ่อตรงนี้จากด้านหน้ามานะคะนี่เลยจากต้นไม้ต้นนี้นะคะมาถึงตรงนี้ ก็จะมีกอหน่อไม้มีต้นมะม่วงที่ เป็น ขอบสระนะเป็นสระน้ำเดี๋ยวพาไปดูสระน้ำก่อน นี่เลย อันนี้สระน้ำนะคะ รู้สึกว่ามีปลาด้วย นี่เลยค่ะอืม ใครที่กำลังมองหานะคะที่ดินแบบนี้นะ โอ้ ทุกคนเย็นมาก เย็นมากขอบอก เย็นจริง นี่เลยว้าวเข้ามาตรงนี้เย็น ต้นไม้หลายประเภทมาก หนึ่งในนั้นมีต้นสะเดา <laughs> ทำน้ำปลาหวานทุกคน หนีไม่พ้นของกิน <laughs> มะม่วงนะคะหน่อไม้เรามีนะคะ นี่เลยอู้เย็นเย็นจริงค่ะเย็นเย็น ข้างนอกร้อนนะ ด้านนอกที่เดินมาเมื่อตะกี้นะ ร้อนนะคะ นี่เข้ามาตรงนี้เย็นเพราะเขามีต้นไม้นะคะมีกอกล้วยด้วยนี่ ต้นกล้วยมะม่วงมะม่วง สงสัยคิดว่าจะปลูกเสียงนาที่นี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันเดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนี่เลยหมุนให้ดู เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะนี่ อันนี้ถนน ที่มาจากอ่าถนนลาดยางนะคะติดถนนลาดยางเลยนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูสามร้อยหกสิบองศาค่ะทุกคน นี่เลยนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูตามถนนกัน นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้นลูกค้อลูกค้อทางอีสานเนาะที่เปรี้ยวๆนะแม่ทุกคน เนี่ย ต้นเปรี้ยวๆเลยนี่กล้วยเรามีนะคะ กล้วยยังไม่ได้ตัดลูกเลย โอ้ยพื้นที่เยอะต้นไม้ใหญ่เรามี นี่น่าจะเป็นไม้ประดู่นะ ไม้ประดู่นี่ต้นไอ สะเดา หมากลิ้นฟ้ามีแก่แล้วนะคะทุกคนกระถินมีนะคะ เนี่ยโอ้ปลูกไปตามทางเลย ตรงนู้นก็ต้นใหญ่น่าจะเป็นต้นประดู่หนึ่งต้นสองต้นสามสี่ห้าหกหกต้น เจ็ดต้นนี่เลยค่ะ อืมกระถินมีตำส้มตำทุกคน <laughs> โอ้ยอยากกินส้มตำนี่เลยค่ะ แปลงของเรานี่เลยหมุนให้ดูเลย บางคนบอกว่าคอมเมนต์มาป้าอ้วนทำไมป้าอ้วนไม่หมุนกล้องให้ดูเลย มองไม่เห็นพื้นที่อย่างเงี้ย นี่เลยค่ะอืม พื้นที่เยอะมาก ทำเลยจ้ะที่รักจะทำอะไรก็ทำเลยจ้ะ ไม่เนินไม่สูงนะ แต่ว่าถ้าจะทำห้างร้านหรือว่าร้านขายเอ่อ วัสดุก่อสร้างหรือว่าทำ อ่าการเกษตรเนาะร้านเกษตร แนะนำให้ถมขึ้นอีกสักนิดนึงเฉพาะตรงที่จะทำอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือขายอ่าพวกหลังคาอะไรเงี้ยที่นี่ก็ขายดีเพราะเขาชอบก่อสร้างนะ ถมขึ้นอีกน้อยนึงข้างหลังนี่คุณก็ทำเกษตรไปเลย นี่นี่หญ้าคาหญ้าคาทุกคน จะบอกว่าทำหลังคาหลังคาเถียงนาได้นี่หญ้าคาไหม แถวบ้านป้าอ้วนก็จะเกี่ยวแล้วก็เอาไปสางสางใบที่มันไม่แข็งแรงออกแล้วก็เอามาทำเป็นหลังคาเถียงนานะอันนี้ต้นน้อยหนานะคะทุกคนนี่เลย แต่อ้อยรู้สึกไม่ค่อยงามแล้ว อ้อยไม่ผ่านแล้วนะคะ น่าจะหลายตอแล้วไม่ได้สนใจนะ นี่เลยสังเกตดูต้นประดู่ เห็นเพื่อนว่าที่จนถึง เถียงนานะคะทุกคน นี่จ้ะ ถึงเถียงนาเลยโอ้ทุกคนเอ่ย นี่ มีครบผลไม้ ขนุน มะพร้าว มะม่วงหน่อไม้หมากลิ้นฟ้ากล้วย มีครบเลยค่ะ โอ้โหย บ่อนี่ก็แม่นบอกค่ะ นี่เลยทุกคนมีบ่ออีกหนึ่งบ่อข้างใน ตรงนั้นกับตรงนี้ ตรงข้างนอกกับตรงนี้บ่
นสสามจากถนนมาหอดสระน้ำ
มาถึงสระฮอดอันห้องน้ำพันบ่
จากไอ้จ้าจากจากห้องน้ำจากหลังบ้านเป็นปตก
โอ้นับแต่ห้องน้ำนี่บ่จ้ะ
มันเป็น
อันนี้เป็นเถียงนาทุกคน
มันเป็นที่แปลงเดียวกัน
จะบอกว่ามันไม่ใช่เถียงนามันเป็นบ้าน แต่คือยังทำไม่เสร็จคือทำโครงไว้แล้ว ใครที่อยากจะ มาซื้อที่นี่ก็ทำต่อได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ของเราทั้งหมด
สวยมาก
สวยมากค่ะทุกคนแต่ว่าทำเพิ่มอีกน้อยนึงเพราะว่า ทำไว้แล้ว สามารถมาพักได้ที่นี่เย็นมากเลยอากาศข้างนอกร้อนนะแต่ที่นี่เย็น นี่ค่ะทุกคน โอ้ อากาศดี ไม่ต้องกลัวอดนะมาที่นี่นะ เนี่ยมีทุกแนว กล้วยก็มีนะคะ นี่เลย กล้วยเรามีนะคะ มะพงมะพร้าวเรามี หน่อไม้มี สระมีอุ้ยทุกคนมีปลาด้วย แหน หน่อไม้มี หืมทุกคน แหนอะไรเนาะนี่เหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นแหนแดงไหม เลี้ยงปลาทุกคน แนะนำเลยนะ เอาหอยลง <laughs> นี่เลย มีแหนด้วย เป็นอาหารชั้นดีของปลาเลยนะนี่เลยสระของเรา ขอบสระก็จะมีไอ้ข่าด้วยนะคะ ต้นต้นไม้อะไรนะไม่แน่ใจ ถ้าไปอยู่บนภูเขาเขาจะมีไอ้ ไอ้ไข่ไข่อะไรนะไข่จักจั่นอยู่น่ะ ไม้แถวไอ้เต็งรังอะไรเนี่ยค่ะทุกคนนี่เลย ได้ยินเสียงนกไหม ได้ยินไหม <laughs> มีเสียงนกด้วยอะ บ่งบอกถึงธรรมชาติที่นี่นะคะ ได้ยินไหม และได้ยินมาว่าแปลงนี้ไม่ได้ใช้สารเคมี สังเกตมาไหมเดินมาไม่เจอ ไม่เจอไอ้ยาฆ่าหญ้าเลยนะ เนาะเสียงนกอะ อากาศดีมากทุกคนเย็นน่ะ เฮ้ยวันพักผ่อนทุกคนเอาเปลมาแขวน <laughs> อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าที่มัลติฟังก์ชันแบบนี้สามารถใช้ได้หลายงานนะคะ นี่เลย ทั้งค้าขายทั้งเป็นงานสวนทั้งเป็นที่พักผ่อนโอ้ยทุกคนตอบโจทย์ แปลงนี้เลย กระท้อนก็มีไม่เห็นต้นใหญ่เกิน <laughs> กระท้อนมีทุกคน มีเลยแปลงนี้เลยแนะนำเลยนะคะมะม่วงมะม่วงมีหมด นี่หน่อไม้ก็มีห้องน้ำก็มีแต่ว่าต้องทำใหม่นะ <laughs> เก่าไปนิดนึง นี่ค่ะเอามาบูรณะเอาเนาะที่รัก ที่สวยสวยเรียบทั้งแปลงเรียบมากหุยทุกคน ลูกมะกอกนี่เลย มีลูกมะกอกด้วยนี่ ไหนละต้นมันนะโอ้ทุกคนนี่เลย <laughs> มะกอกเต็มต้นเลยมะกอกตำส้มตำนะสองต้นเลยทุกคน โอ้โห นี่เลยอันนี้ต้นกระท้อนกระท้อนน้อยบ่นี่จ้ะ
แม่นกระท่อมน้อย
กระท้อนกระท้อนไอ้ลูกเล็กนะ ข้อดีของเขานะเป็นพันธุ์นี้ที่ เขาโค่นทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้มันมีแต่ปุยฝ้าย ข้อดีของเขาคือกระท้อนพันธุ์เนี่ย เขาจะไม่มีหนอนทุกคนเขาจะไม่มีหนอนแล้วไส้ในที่เป็นเม็ดเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หวาน หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ต่างกับปุยฝ้ายปุยฝ้ายเขาจะเขาจะแบบคล้ายๆนุ่นเนาะคำว่าปุยฝ้ายเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเนื้อเขาจะแน่นๆแล้วก็หวาน แล้วก็หนอนก็จะไม่ค่อยมีแปลกไหมต่างกันกับปุยฝ้ายมากเลยถ้าปุยฝ้ายต้องห่อแล้วก็นี่น่าจะเป็นต้น เป็นต้นบักไฟปะค่ะ บ่แม่นมาไฟ
ต้นหมักเมาตามันก็เป็นหมาก
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เป็นหมาก
ต้นข้าวเม่าทุกคนรู้จักข้าวเม่าไหมที่เป็นพันธุ์อ่า เกี่ยวกับไอ้มันเบอรี่แถวอ่า ตระกูลเบอร์รี่อะค่ะทุกคน
อันนั้นมันต้นไหนหัวได้น่ะ
สมอ อ๋อสูงสูงนั้นต้นสมอนะคะทุกคนนี่เลยอุ้ยทุกคนสมุนไพรที่นี่ครบ
สมหมอบ้านเพื่อนบอกสมหมอ
นี่ มักสมมอมักส้มมอมีนะคะนี่เลยต้นนี้ มีต้นส้มมอด้วยนะคะหืม ครบขาดครบทุกคนมีทุกแนว นี่เลยบ้านเราก็มีไว้ให้ละ นี่ อันนี้เป็น ลูกอะไรนะสับปะรดสับปะรดหวาน นี่เลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นสับปะรดนะคะทุกคนนี่เลย ใครที่ มีครบ จะบอกว่ามีครบสุแนวอาหารการกิน ขามีรอบแปลงเลยนะคะ ขาเต็มพื้นที่ต้นสมงสมอมีหมด ทุกคนสวัสดีค่ะที่แปลงนี้ก็จะขายนะคะเป็นที่เรียบทั้งแปลงนะคะ ทั้งหมดพื้นที่เจ็ดไร่นะคะนี่เลย ไม่สามารถเดินไปได้เพราะว่ารกไหล
มันเป็นหญ้า
มันเป็นหญ้าแล้วก็ปลูกอ้อยไว้นะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ นี่เลยแปลงนี้ได้นะคะทุกคนนี่เลยจ้ะ ที่ดินสำหรับทำการเกษตรนะคะปลูกอ้อยปลูกมันได้หมดนะคะหรือจะปลูกข้าวก็ได้นะคะ สระสระนี่ของเฮาหรือของเพิ่น
ของเขา
ของเฮา มีสระด้วยนะคะทุกคน
อันนี้สระ
นี่ค่ะทุกคนก็จะมีสระด้วยนะคะ
เบิ่งน้ำสระ
สิไปได้อยู่บ่ละแม่มันคือหกเถี่ย <laughs> มีสระด้วยทุกคน ต้องขออภัย มันไปบ่ได้ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะคะนี่เลยสุดลูกหูลูกตา จ้านี่เลยค่ะมีแปลงพื้นที่ที่จะขายนะคะ เย็นมากทุกคนเย็นมาก เย็นดีอ่ะ นี่เลย เออสามารถทำทุ่งนาได้นะคะ ทำทุ่งนาได้ปลูกมันปลูกอ้อยได้หมดนะคะแล้วก็มีสระด้วยเนี่ยค่ะ สระอันใหญ่นะคะนี่เลยค่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาพื้นที่เปล่าเอาไว้ ปลูก พืชสวน เกษตรไร่นาได้หมดนะคะขอบคุณมากค่ะ รายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้นะจ๊ะสวัสดีจ้า